มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประมวลภาพในหลวงพระราชินีทอดพระเนตร โขน รอบปฐมทัศน์ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า เสด็จทอดพระเนตรการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์ รามเกียรติ์ตอน พระจักราวตาร ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในงานมีบุคคลสำคัญเข้าร่วม เช่น พลอากาศเอก สถิตพงษ์ สุขวิมล และนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร โดยการแสดงโขนนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสสำคัญต่างๆ โดยมุ่งหวังที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไป และให้ประชาชนได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะไทยดั้งเดิม ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ